ที่สุดของหัวใจ
ตื่นเต้นครับเพราะว่าช่วงนั้นผมก็ได้ทั้งครอบครัวผมได้เข้าเฝ้าหมด พอมาที่บ้านก็อยู่นาน อยู่นานท่านก็เข้าไปในไร่ เข้าไปในไร่ดูหน่อไม้เดินดูที่นู่นเลยไม่คิดว่าจะมีโอกาสแบบนี้ครับส่วนใหญ่ท่านก็จะมาดูว่า สมาชิก สหกรณ์เกษตรหุบกะพงนี่ อยู่กันแบบไหน อาชีพเป็นยังไงท่านก็จะแนะนำส่วนต่างๆที่ นั่นเพิ่มเติมให้ในหลวงของเรานะครับ ท่านแทบจะไม่มีเวลาพักผ่อน เพราะว่าต้องไป เยี่ยมเยือนราษฎรของท่านทุกๆภาค ครับท่านเหนื่อยมากท่านเคยรับสั่งว่า ถ้าเราอยู่คนไหนที่ไปได้ แบบที่เดินได้แล้วก็ให้หันหลังกลับมาดู เพื่อนสมาชิกด้วยกันที่เดินไม่ได้ให้ช่วยกันไปพร้อมๆกัน